นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม มีกระต่ายสีชมพูร่าเริงอยู่ตัวหนึ่ง มันชอบเดินเล่นในป่าใหญ่แห่งนี้ มันวิ่งมาเรื่อยๆ และเดินผ่านน้ำตก มันกระโดดเล่นน้ำตกอย่างสนุกสนาน และมันได้เดินผ่านฝูงสัตว์ต่างๆ มากมาย ในป่าแห่งนี้มีสัตว์มากหน้าหลายตา มันวิ่งมาเรื่อยๆ จนมาถึงสวนมะพร้าวแห่งหนึ่งในป่าแห่งนี้ เมื่อเดินมาใกล้ต้นมะพร้าว จู่ๆ ก็มีลูกมะพร้าวร่วงมา ทำให้กระต่ายนั้นตื่นตกใจมาก กระต่ายตกใจมาก จึงรีบวิ่งออกจากต้นมะพร้าว และวิ่งกลับไปหาฝูงสัตว์ ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฝูงสัตว์ป่านั้นฟัง คติสอนใจ ใช้สติปัญญาคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ จะสามารถค้นพบสาเหตุของปัญหา